ตาย <laughs> มันแรง โอเคสวยหนึ่งตัว
Autonomy is an illusion.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1,000,000%ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 400,000 คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ IG Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1,000,000%ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
เขาโดนกดเลนแบบเรื่อยๆเลยเพราะว่าแบบ เขารู้อยู่แล้วเขาสู้
Top turret is under attack.
ไม่ได้ ไม่เราจะคิดด้วยว่าแรงนะเนี่ย โดน ตาย <laughs> มันแรงมากเลยอ่ะไม่รู้ใครคิดไงนะผมบอกแล้วมันแรงมากเลยว่ะเอาจริงน่าเกลียดมากเลย ใช้คำว่าน่าเกลียดได้เลย นะครับ โอเคแล้วใน teamfight เนี่ยน่าจะแบบ เขาน่าจะสู้กันยากมากๆแน่ๆผมรู้เลย โอ้โอ้โอ้ ป้อมหนึ่งตัวดูดเลือดคืน โอเคผมตายอีกแล้วมันจะแพ้ตัวไล่แบบนี้แหละโอเคลูกออกลูเซตี้โอเคจะไปหนึ่งตัว ปึ๊บตาย ไม่มีป่าโอ้ทำไมไม่ตีตัวนั้นล่ะเพื่อน ไหนควรจะตีนั่นน่ากว่านะมันจะดูดีกว่าเยอะเลยเรียบร้อยป่า 4-2 เลยเหรอ น่ากลัว น่ากลัวมากเนี่ย
Your team has slain the
เขียนได้มังกรไฟเราจะดูดแรงขึ้นมากๆ
bottom turret is under attack.
อือฮึ so อู้
Turret lost.
โอเคเขายอมจ่ายแฟดเมื่อกี้ถ้าปากแข็งนิดนึงเขาอาจจะ นี่ได้แต่เข้าใจแหละว่าเขา ไม่มีเขามีนี่อยู่แล้ว น่าจะไม่ไหวแล้วมีต้องรอรับแบบนี้ โอ้ทำได้ดีทำได้ดี support ทำได้ดี โอ้แรงมาก โอ้ my goodness ฝั่งนู้นถ้าไม่มีตัดฮิวนี่ลำบากเลยนะผมบอกตรง ดูดิมันดูดเลือดแบบมันดูดจริงๆอะ เข้าไปปุ๊บ ulti นี่รู้เรื่องเลยนะ โอ้ยแรง เข้ามาสิเพื่อนฉันรอนายอยู่นะ เอ๊ะฉันรอนายอยู่เข้ามาสิ รอนายอยู่นะ โอ้เยอะว่ะ มัน ulti ได้นะเนี่ย โอเคสวย <laughs> nice one man โอเคขออนุญาตดูดดูดดูดซุบซวบหน่อยขอซุบซวบหน่อย คิว3ไปบึ้มโอเคดี ulti เคลียร์ minion ห่วงมากเลยนะกลางเนี่ย โอเค มา so ชุดต่อไหม โอเคเยี่ยมทำได้ดีเพื่อน ตีป้อมไป น่าจะได้ป้อมไม่ยาก โอเค โอเคเราอาจจะต้องมีไฟข้างบนนิดนึง ไม่นิดวะ เดี๋ยวต้องไฟหนักหน่อย โอ้ตายอยู่ดี ไม่พอฮะอุ้ยแต่ว่าติด ulti เราตายได้โอเค ulti เราติดพิษแล้วระเบิดอีกรอบหนึ่งถือว่าต่อให้เราตายหรือไม่ตายก็ยังทำงานอยู่ โอเค ติรุมโอเคไอ้นั่นตายละ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่มันจะตายตายวะไม่ตายวะ โอ้สวย ตายโอเค เมื่อกี้นึกว่ามันจะตายแล้วมันไม่ตายหรอเนี่ยโอเคตรงนี้กันโอเคถือว่าโดนหมดเนาะในรัศมีคือโดนหมดในวงกลมจะไม่เหมือน PC ใช่ไหม โดนหมดรัศมี โอเค ตัวมันค่อนข้างเก่งมากเลยนะผมไม่รู้ใครคิดยังไงแต่ผมรู้สึกว่าตัวมันเก่งจัดๆเลย มันมีซีมันจะพูดว่าเป็น CC ก็ไม่ได้อะมันเป็นแบบ slow แล้วกันมัน slow แบบ CC อ่อนๆอ่ะ แล้วมันก็ทำ damage ได้เรื่อยๆแล้วมันก็ยังมีดูดเลือดอีกมันเก่งนะ ผมให้แบบ tier A ขึ้นไม่ยากได้ไม่ยากเลยอ่ะดีไม่ดีถ้าคนเล่นเป็นแบบตั้งแต่แรกๆเล่นเป็นนะผมให้ S ได้เลยนะ อย่างนี้มีไฟเข้ามา ผม โอเคสวยหนึ่งตัว ได้หนึ่งตัว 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 สวย เก็บหมด Triple Kill เราเก็บไป2 AD เราเกิดทุกคนเราเกิด เยี่ยม It's a good job man ทุกอย่างดูดี โดนปะคุม ไม่รู้ใครคิดไงนะ ผมว่าตัวมันเก่งว่ะ แบบกับประมาณช่วงกลางเกมอย่างเงี้ยคือแบบเก่งจัดเลยอะ ต้นเกมก็เก่งก็อยู่เลนได้อะกลางเกมมาได้ของ2ชิ้นก็เก่งแล้วอะ นี่คือโอ้แบบไปท้ายเกมผมคิดว่าน่าจะนรกจัดอะน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ ไม่รู้ดิ ผมมองว่าตัวมันเก่งมากอะ nerf ว่ะ <laughs> โดน nerf ว่ะดูทรงโดน nerf มากๆเลยอะ มาสเตอร์ยีตัวเดียวเลยที่เราน่าจะเป็นห่วงตัวเดียว ที่เหลือคือแบบ come on man เรียบร้อยอุ้ยเราแทบเหมือนไม่ตายอะ เราเหมือนไม่ตายอะ โอ้โห ป่าโดดใส่โดดใส่อย่างเดียว โกง ตัวโกงมาก จากใจเลยนะตัวโกงแบบโกงมาก โอ้ my โอเคแล้วก็เคลียร์ติไป แล้วก็ ต้องรอมินเนี่ยนนะ โดด หลบป้อมตึงๆ บึม เราความเก่งของเรามันอยู่ที่แบบเราสามารถแบบ ดูดเลือดคืนได้นี่แหละ โอ้แต่ว่ามันไม่พอว่ะอันติคืนมาจังหวะนี้ดึงไปปุ๊บไม่โดน เอาบาลอนไหม
On my way.
เพื่อน คือเข้าใจว่าโหดมากแต่ระวังนะหัวทิ่มได้เลยนะของพวกนี้มันหัวทิ่มได้จริงๆนะ Maybe we should no <laughs> มาแล้ววะ พอดีเรามาแล้ววะ ต้องแบบดูแล้วก็รักษาระยะให้ดีอู้แรงเราตีธรรมดาเราแรงมาก ดูดธรรมดาก็ว่าแรงนะ แต่พอดูดด้วยแบบติดลัชเข้ามานี่ก็แรงกว่าเดิมอีก เนี่ยเราโดน damage ปุ๊บเราแบบดูดคืนได้เลยเหวง โอ้แรงมาก แต่บางนะแต่พูดตรงๆว่าเราบางมากเลยนะ ไปจบดีกว่า เก่งครับส่วนตัวผมมองว่าเก่ง ยืนเลนได้ดีอ่ะ แต่ตัวอาจบางแต่ต้องบิ้วของแทงสักชิ้นสุดท้ายอะไรเงี้ยน่าจะอยู่ได้ดี